เพื่อนแฟนเพจวันนี้ผมเต้แอดมินกลุ่มเหรียญพระแก้วมรกตปี2475นะครับวันนี้มีคลิปสั้นๆมาแชร์นะครับเป็นเนื้อเงินบล็อกสุวรรณประดิษฐ์นะครับก็ด้านหน้าโดยรวมประมาณนี้นะครับด้านหน้าโดยรวมประมาณนี้นะครับด้านหลังมีชื่อสลักว่าสุวรรณประดิษฐ์นะครับ อย่างนี้นะครับด้านหลังมีชื่อสุวรรณประดิษฐ์นะครับ ก็เป็นบล็อกที่สวยงามอันดับท็อปของเหรียญพระแก้วมรกตปี2475นะครับ เดี๋ยวไปโฟกัสที่เหรียญกันนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าประมาณนี้เดี๋ยวผมจะชี้จุดจ่ายตังค์ให้นะครับ นี่ครับปะเกษานะครับจากด้านบนลงมาประมาณนี้นะครับ สังเกตเห็นนะครับที่ตาขวานะครับจะมีเส้นขีดอยู่2ขีดนะครับที่ตาขวาที่ลูกตานะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ2ขีด3 2ขีดเล็กๆนะครับอันนี้ถ้าเจอส่องเจอนี่เป็นจุดจ่ายตังค์ได้เลยนะครับจุดนี้นะครับ ไปที่หน้าอกนะครับหน้าอกจะมีเส้นขนแมวนะครับประมาณ 3-4 เส้นนะครับ นี่นะครับเส้นขนแมวนะครับถ้าเจออย่างนี้ก็สบายใจได้เหรียญนี้แท้จ่ายเงินได้สบายนะครับ พื้นเหรียญโดยรวมเหรียญเนื้อเงินนะครับแกะสลักออกแบบพิมพ์มาได้สวยงามนะครับนี่ครับเครื่องฉลององค์ถักมางดงามนะครับ เป็นแบบเดียวกับ ด้านหน้าแบบเดียวกับบล็อกเนื้อเงินธรรมดานะครับบล็อกสุวรรณประดิษฐ์นะครับใช้บล็อกเดียวกันนะครับ ฐานพระประมาณนี้นะครับก็จำรูปลักษณะของเหรียญกันไว้นะครับ นี่นะครับผมโฟกัสให้ดูกันชัดๆนะครับ ประมาณนี้นะครับเนื้อเงินด้านหน้านะครับประมาณนี้ นะครับก็อย่าลืมจุดจ่ายตังค์นะครับด้านตาขวามีขีด2ขีดนะครับ3ขีดนะครับประมาณนี้ที่หน้าอกก็จะมีเส้นขนแมววิ่งนะครับ ไปดูกันที่ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังก็จะมีโลโก้มีแบรนด์เนมชื่อว่าสุวรรณประดิษฐ์นะครับ สุวรรณประดิษฐ์นะครับชื่อนะครับ เป็นธรรมดาของเนื้อเงินนะครับอาจจะมีดำบ้างนะครับตามกาลเวลานะครับการเก็บรักษานะครับ ด้านหลังยันอริยมรรคมีองค์8นะครับถ้าสังเกตดีๆเหรียญนี้จะเป็น ถึงจะดำแต่อมลุ้งนะครับนี่นะครับนี่นะครับความสวยงามของเนื้อเงินนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ คลิปสั้นๆก็แชร์ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ติดตามกันในเหรียญพระแก้วมรกต2475เพจนี้นะครับก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับมีคลิปมาแชร์แบ่งปันกันเรื่อยๆสำหรับผมเต้ แอดมินเพจนะครับ